เราเป็นโรงเรียนสอนสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์ ผลิตนักเรียน ป้อนโรงงานการเมนต์และให้ความรู้ด้านการใช้งานโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นเสื้อผ้า เกรดไซส์และการวางมาร์กและสอนการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัย เพื่อนำมาพัฒนาวงการการเมนต์ให้ทันสมัยขึ้น ยินดีให้ความรู้และเป็นที่ปรึกษาสำหรับบุคคลทั่วไป หรือผู้ที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการเมนต์อยู่แล้ว ที่ต้องการปรับเปลี่ยนจากกระดาษแบบเดิมๆมาเป็นรูปแบบดิจิตอลทั้งหมด เราพร้อมให้ความรู้และแนวทางสำหรับคุณทุกอย่างฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น ลองมาเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ไปพร้อมกัน ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนตัวเอง เราจะอยู่ยากในโลกสมัยใหม่ หรืออาจจะล้มหายตายจากไปได้ เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องปรับตัวเองเพื่อความอยู่รอดของธุรกิจของคุณเอง ทุกวันนี้โลกธุรกิจหมุนเร็วมากครับ เราต้องปรับตัวเองให้ทันกับโลกยุคดิจิตอลสมัยใหม่ นำมาต่อยอดพัฒนาธุรกิจของเรา ให้เจริญเติบโตไปข้างหน้า มิฉะนั้นทำแบบเดิมๆจะไปต่อยากครับผม ทุกคนต้องเรียนรู้ตลอดเวลา นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาพัฒนาปรับเปลี่ยนธุรกิจจากแบบเดิมๆสู่ยุค 5G ก้าวไปข้างหน้าให้ทันต่อโลก เราพร้อมจะเป็นที่ปรึกษาให้กับพวกคุณครับ จะช่วยแนะนำแนวทางนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาสอนพวกคุณ และพวกคุณก็มีหน้าที่เรียนรู้และนำไปพัฒนาต่อยอดธุรกิจของคุณเองครับ อย่ากลัวกับการปรับเปลี่ยน เพราะถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยน เราจะเป็นคนที่ล้าสมัย ไม่ทันต่อโลกธุรกิจสมัยใหม่ และผลต่อมาก็คือธุรกิจแบบเดิมๆจะอยู่ยากขึ้นหรืออาจจะไปต่อไม่ได้